สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับ มันเฮ็ดเมนู ไข่ตุ๋นนะฮะ นี่ครับบ่มีหยังพี่น้อง ใส่ซอสญี่ปุ่นเข้าไป นี่แล้วก็ เกลือหน่อยนึง แล้วก็เห็ด ฟางนะครับ
เห็ดฟาง
มีอะไรอีกที่ยังไม่ใส่ สมุนไพรหน่อยนึง นี่ ปึ๊บนี่ นี่ นี่ใส่เข้าไป
เอาน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่เข้าไปหน่อยนึง เค็มหน่อยนะ พริกใส่หน่อยนึงพริกป่น หลากหลายรสชาติพี่น้อง อาหารบ้านๆง่ายๆ ไม่มีสูตรตายตัว
นี่ไข่ตุ๋นสมุนไพรนะครับ ต่อไปก็ เห็ดฟางครับ
เห็ดฟางแล้วก็ลงโรยข้างๆขอบหม้อ ฝั่งนี้สองเครื่อง นี่ อีกฝั่งนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนึ่งอย่างเดียวนะฮะ ฝั่งนี้ นึ่งไว้ครับกินไปเท่ากับสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าจะเป็นป่นเป็นยังไงก็แล้วแต่ทำเป็นสองสไตล์ นี่ อ่ะตามด้วย ผักครับ
นี่ สมุนไพร ใส่เข้าไป อันนี้ผักขม นี่ โปะเข้าไป อันนี้ใบกะเพราโหระพา ใส่เข้าไป นะครับ ใบมะกรูด นี่ ก็จะประมาณนี้อ๋อลืมตะไคร้ ตะไคร้ใส่เข้าไป นี่ ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องมีพิธีครับอาหารพื้นบ้านนี่ หนึ่งเห็ด แล้วก็ตุ๋นไข่ สมุนไพรเนี่ยครับ ผักนานาชนิดหลากหลายนะครับ ก็มี ขึ้นช่ายใบกะเพราโหระพา นี่แล้วก็สมุนไพรแล้วก็ ว่าหลากหลายพี่น้องนี่เห็ดตรงลางนะฮะ เอา โอเคครับ ก็ เดี๋ยวดูว่าหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะครับ อ๋อลืมไปพี่น้องลืมใส่ปลาครับ ลืมใส่ปลา นี่ผมว่าสิย่าง ก็เลยเปลี่ยนใจแล้วล่ะใส่น้ำกันนี่แหละ ตอนแรกว่าจะย่าง ปลาหมอซะหน่อย เปลี่ยนใจละ นี่ฮะ หนึ่งซ้ำกันเลยครับ อันนั้นแอน นี่ อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง เป็นว่าเสร็จสิ้นครับ กระบวนการ นี่ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง มันจะได้หลากหลายรสชาติครับ กินใบมะกรูดกินตะไคร้ กิน โหระพาใบกะเพรา บะหมอไข่พี่น้อง นี่ เจ้าแต่เนื้อ มาตำ ไข่ปลาหมอ บ่มีขี้จักหน่อยเลยพี่น้อง บ่ได้กินหยังบ่ ก็บ่น่าได้กินเพราะบ่ได้ให้มันหยังกิน เป็นว่าเรียบร้อย เป็นว่าเรียบร้อยสำหรับเมนูวันนี้ นี่แหละครับพี่น้อง อาหารบ้านทุ่งมื้อนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะบ่สวยหรูเด้อครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่า มั่นใจในเรื่องคุณภาพ นี่ครับ กระถิน ผักเสี้ยว ราชาผักใบเขียว สลัด ถึงแม้ว่าสิบ่งามครับ แต่ว่าก็ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้างนะครับ กินสดอย่างมั่นใจโดยบ่ต้องมาคิดว่า มียาฆ่าหญ้าบ่มียาฆ่าแมลงบ่ มีฮอร์โมนบ่นะครับ บ่มีครับเพราะผมบ่ใส่ แม้แต่ปุ๋ยเม็ดเดียวก็ไม่ได้ใส่นะฮะ นี่กินกับนี่แหละป่นปลาเค็งเฮานี่แหละนะฮะนี่ นี่แหละครับเพิ่นว่า กินผักให้เป็นยา ผักสด สลัด นี่ นี่แหละก็เลยอยากจะบอกว่า อาหาร ก็คือศาสตร์ชนิดหนึ่งครับ ที่บ่มีศาสตร์ตายตัว ก็คือเฮาประยุกต์ได้ครับ บ่จำเป็นบอกว่า เฮ็ดป่น เฮ็ดป่นบ่ต้องใส่ข้าวคั่วจั่งซี้ เขาสิคิดแนวนั้นครับ มันใส่บ่ได้ อย่างเช่นว่า จั่งใดล่ะ ว่ามันจะบ่เข้ากันเขาเจ้าว่านะฮะ สำหรับผมนี่คือบ่ฮู้ล่ะ ทุกอย่างนี่มันลงท้องเดียวอยู่แล้ว ผมบ่สนใจว่า ฮู้แต่ว่า นี่ มันจะเป็นอีกแขนงหนึ่งที่อาหารก็มีความแซ่บอีกต่างหาก แล้วบ่มีขายพร้อมนะฮะ นี่ เอาลองดูก่อน ไข่ตุ๋นนี่แหละนะฮะ ผมก็ใส่ผักหลากหลายเข้าไปในนี่ ใส่น้ำปลาแดกนะฮะ กระเทียมเจียวก็มี นี่ ใส่เห็ดเข้าไป แซ่บอย่างหนึ่งครับ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะฮะ แบบสมุนไพร ผมจะเน้นสมุนไพรครับ เพราะสมุนไพรมันช่วยให้รักษาโรคหลายๆ อย่าง คือบ่จำเป็นต้องป่วยก่อนพี่น้อง บ่จำเป็นต้องป่วยก่อนดอก แต่มาหาสมุนไพรกิน คันสิกินป้องกันไว้ก่อนครับ ลองมาเด้อพี่น้อง อาหารแต่ละอย่างนะครับ ประยุกต์ได้ครับ เขาเรียกผสมผสานนะฮะ ผสมผสานตามใจปากเจ้าของนี่แหละ อยากกินรสชาติใดก็ใส่ลงไปนะครับ คือผักนี่แหละ ผักเคล ผักสะระแหน่ ผักสลัด ปรุงใส่นำกันพี่น้อง มันสิออกหลายรสชาตินะฮะ แฮ่งอายุหลายขึ้นแนะนำเด้อครับ ต้องกินผักหลายๆ เด้อครับ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้สุขภาพเฮาดีขึ้น อายุหลายเท่าใดแฮ่งต้องกินผักครับ เพราะผักนี่คือเป็นคลอโรฟิลล์ เป็นอิหยังที่ซ่อยให้ย่อยง่าย มันบ่คือเนื้อพี่น้อง บ่คือเนื้อ คือไก่ คือหมู คนโบราณที่อายุยืนก็เพราะว่าเรื่องผักครับ ผมสังเกตเบิ่งนะ เขาเจ้ามักกินนึ่งผักกับแจ่ว นึ่งผัก ต้มผัก ลวกผัก ผักสดซี้ล่ะ กับป่นปลา คนสมัยก่อนน่ะ กินกับน้ำพริกนะฮะ ก็เลยอายุยืนขึ้นนะฮะ ฉะนั้นคนสมัยใหม่นี่บ่ฮู้จักผักครับ ฮู้จักแต่ผักกาดผักหยังนี่แหละ ผักพื้นบ้านบ่ฮู้จักครับ นี่ นี่แหละครับผักเคล ผักเคลราชาผักนะครับกำลังเห็นครับสมุนนี่ ปลูกครั้งเดียว กินได้เป็นปีครับ บื้อคะน้า บื้อผักกาดบื้อกะหล่ำนะฮะ อายุมันเป็นปีครับ นี่ ลอง search เบิ้งครับ ผักเคล ราชาผักใบเขียวนะครับ ลองไป search เบิ้ง เอาปลูกครับปลูกใส่กระถางก็ได้สำหรับผู้ที่กรุงเทพนะฮะนี่ มันมันพี่น้องบ่ขม สิมัน สิ่งสำคัญคือ อาหารมันครบห้าหมู่ครับ มีโปรตีนพร้อม